ไปหมดแล้วทั้งผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไตหัวใจตับเป็นต้นเหล่านี้ มาเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังนะ พอดีปรารภมาวันคล้ายวันเกิดของโยมกินการอารักษ์พุทธนัง อามาเนี่ยไม่เคยอยากคิดบรรยายธรรม อย่างทุกวันนี้หรอก มูลเหตุมายังไงจะเล่าให้ฟัง นะมูลเหตุจะเล่า มีอยู่วันหนึ่ง ทิศสุรพงษ์เนี่ย มันเคยเป็นลูกศิษย์เคยเป็นนะ เขาโทรไปหาเขาบอกว่า อาจารย์ครับ ช่วยมาบรรยายธรรมให้หน่อย ที่พุทธโลก บอกเฮ้ยฉันบรรยายไม่ค่อยเป็นฉันไม่ใช่นักบรรยาย มามาหน่อยเถอะว่างั้น มาบรรยายเพียงแค่คาบเดียวชั่วโมงครึ่งหรืออะไรนี่แหละมาบอกว่านึกในใจเอ๊ะจะไปบรรยายยังไง จริงๆก็เคยสอนเคยแต่ว่าใจจริงๆนะไม่อยากจะไปบรรยายจริงๆทีนี้ก็ บรรยายเรื่องอะไรบอกบรรยายเรื่องพุทธคุณ ก็เลยก็เลยครั้งเดียวนะ ห้ามไม่บรรยายต่อเลยนะบอกไม่ไม่ถนัดเลยคืออัธยาศัยของมาเนี่ยเป็นคนหนึ่งถ้าบรรถ้าถ้าหากไม่มีคนก็บรรยายไม่ได้ถ้าจะบรรยายก็ต้องมีคนตั้งใจฟังถ้าคนเขาไม่ตั้งใจฟังหยุดลุกเลยไม่ไม่บรรยายเป็นคนอัธยาศัยแบบนั้นแล้วไม่มีรูปแบบนึกเข้าใจยังไงก็พูดอย่างนั้นมีความรู้ความเข้าใจยังไงก็พูดอย่างนั้นเป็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 นคนแบบนี้ ก็เลยมาก็มาบรรยาย ไม่เคยรู้จักโยมกิ่งการหรอก รู้จักทิศสุรพงศ์ ก็เคยอยู่ด้วยทิศสุรพงศ์บวชสิบปี แล้วก็สึก แล้วก็ ก็เลยมาบรรยายพอบรรยายเสร็จปุ๊บเนี่ย โยมขึ้นไปบอกว่าให้บรรยายต่ออีก <laughs> เอามาก็ นึก นึกโอ้โหต้องต่อบอกว่าเอามีมีโยมที่จะบรรยายต่ออามาก็เลยต้องบรรยายต่ออีก พอเสร็จแล้วเนี่ยโยมไปกราบบอกว่า นิมนต์ให้ไปสอน ว่า ช่วยสอนธรรมะให้หน่อย ถ้าโยมแข็งแรงในมั่นคงในพระรัตนตรัยโยมจะเป็นประโยชน์แก่พระศาสนาอย่างมาก อามานึกเรื่องอะไรรู้ไหมนึกคำว่าพระศาสนา อามาไม่ได้นึกถึงตัวบุคคลเลยเลยนะนึกถึงคำว่าเออผู้หญิงคนนี้ เธอมีความตั้งมั่นอยากจะเป็นอยากจะแข็งแรงในพระศาสนา ถ้าเธอมีความมั่นคงเธอจะเป็นกำลังแก่พระศาสนามันนึกแค่นี้เออดีนะ มาก็นึกในใจนะว่าวันใดเธอแข็งแรงก็หมดภาระเราแล้ว นึกอย่างนั้นจริงๆ แล้วก็ตอนนี้ก็ไปบรรยายเสาร์อาทิตย์อะไรก็ได้ที่ที่บริษัท นั่นแหละชมรมฝ่ายธรรมก็พยายามใจก็คิดงี้ตลอดรอว่าวันไหนเธอแข็งแรงเราจะได้หมดภาระ แล้วมาระยะหลังเธอก็แข็งแรงแล้วเธอก็มาสร้างบริเวณเหล่านี้ก็เห็นนะ เนี่ยมาก็เลยนึกเนี่ยนี่คือคือเรื่องราวความเป็นมาแบบนี้ นั้นอามาไม่ได้ไม่ได้อยากบรรยายเลยแล้วทีนี้ปัญหาต่อมาทีนี้ แล้วมาก็จะหยุดแล้วเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ท่านไนท์เนี่ย <laughs> บอกว่าท่านอาจารย์ครับ ผมอยากจะเรียนอภิธรรมแล้วก็อยากจะอยู่กับท่านอาจารย์มาตั้งนานเลยเพราะงั้นช่วยช่วยหน่อยเถอะ อาราธนาบอกให้ให้บรรยายอภิธรรมเออบรรยายทั้งทีก็ออกซูมออกไลน์ไปเลยนะแล้วไม่ต้องไปไปที่ไหนอีกแล้วเพราะท่านอาจารย์ก็สุขภาพไม่ดีจะได้สบายเลยอามาก็เออ เราก็ป่วยก็ดีเหมือนกันก็เลยกะว่าจะบรรยายแค่สามเดือนนี่นะ เฮ้ยบรรยายไปบรรยายมาก็ไม่จบ สามเดือนก็ไม่จบก็ลากยาวตอนนี้เป็นปีแล้วตอนนี้ตอนนี้เป็นปีแล้ว พอพอเบ็ดเสร็จปุ๊บอ้าวมานิมนต์เรื่องบรรยายเรื่องสติปัฏฐาน เนี่ยสติปัฏฐานเนี่ยตอนนี้ใกล้จะจบแล้ว มาถึงมรรคสัจจะแล้ว ใกล้จะจบ อันนี้นี่เล่าความเป็นมาสำหรับบุคพระพระป่วยๆองค์หนึ่งป่วยๆองค์หนึ่งที่ต้องกินยาวันละหลายรอบ เล่าให้ฟังนี้ว่าแต่แต่มีมีใจเห็นอยากให้ให้พระหรืออยากให้โยมเนี่ย รุ่นที่ยังแข็งแรงแข็งแรงทั้งหลายเนี่ย ช่วยกันในการประกาศคำสอนของพระพุทธเจ้า คิดคิดอย่างนั้นอันนี้ก็เลยเล่าอันนี้อาจจะนอกเรื่องแต่ว่าจริงๆมันก็อยู่ในเรื่องนี่แหละแต่ต้องการอยากให้เราท่านทั้งหลายว่าความเป็นมาเป็นมาลักษณะแบบนี้ ในความเป็นมาเป็นมาลักษณะแบบนี้ ทีนี้ก็คือว่าในในที่สุดจริงๆเราก็รู้ว่าความชราที่มันมาเบียดเบียนในที่สุดจริงๆก็จะค่อยๆจบบทบาทบทบาทกันไปในวัฏฏะแต่ว่าจริงๆเราไม่ค่อยเราจะไม่ยอมจำนนกับมันคือว่าทำอย่างไรเราจะขวนขวายในการพ้นจากกิเลสกับกองทุกข์ทีนี้ทำให้นึกถึงพระพุทธเจ้า ทั้งหมดเหล่านี้เล่ามาคือต้องการอยากให้เราเห็น ทำไมเราอยากทำไมเราจึงมีความมุ่งมั่นหรืออะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้เรามุ่งมั่นในการขวนขวายอยากจะพ้นทุกข์ทั้งหมดเหล่านี้คือพระพุทธเจ้า พอเราไปเห็นหรือเราเกิดความศรัทธาขึ้นมาเนี่ย ศรัทธาเป็นนามธรรมนะไม่ใช่สัตว์บุคคลนะ เพราะศรัทธาที่เกิดขึ้นมาในในกระแสชีวิตของท่านผู้ใดความแกล้วกล้าจะเกิดขึ้น ความเพียรความแกล้วกล้าตามมาสติเป็นต้นเหล่านี้จะเกิดขึ้นมา ถ้าไม่นึกถึง